แปลเพลง Shut Down ลิซ่าร้องว่าสายจูงที่คอเธอฉันนี่แหละเป็นคนบังคับมันเอง เธอนั้นถูกฉันจูงมาแต่อ้อนแต่ออกตั้งแต่เริ่มต้นเดิมทีแล้ว เอาอะไรมาแพ้ก่อนเจ็บตับ และคลิปนี้สนับสนุนโดย MUnimal กำไลสแตนเลสเกรดพรีเมียมกำไลสำหรับสายยานนาคราชที่ผ่านการตีบวกปลุกเสกมาแล้วพร้อมใส่ทำขึ้นตามความเชื่อสายมูแต่ดีไซน์แบบมินิมอลนั่นจึงทำให้เข้าได้กับทุกลุคดีงามทุกไลฟ์สไตล์และที่สำคัญคนสนใจเยอะมากสนใจข้อมูลเพิ่มเติมความ MUnimal คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับสวัสดีคนไทยหัวใจลิลลี่ทุกคนครับ ผมนาย ARAI CHANAL คลิปนี้จะเป็นการแปลเพลง Shut Down แบบเอามัน โดยเนื้อหาของเพลงนี้นะครับอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะๆ100%อาจจะมีเลี้ยวซ้ายบ้างขวาบ้างเอียงเอียงบ้างก็ต้องขออภัย เพราะเห็นเนื้อเพลงและ MV เหมือนเท็ดดี้และก็ YG นั้นอยากจะสาปส่งคนบางกลุ่มที่เคยว่าพวกเธอเอาไว้ และเพลง Shut Down นี้เองฟังครั้งแรกก็งง แต่ฟังไปเรื่อยๆเฮ้ย
없으니까
มันหยุดไม่ได้เลย มันดีมาก beat ดีลั่นในหูได้กรุบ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 กล่อมเพลินเลยทีเดียว และท่อนร้องของสาวๆแต่ละท่อนก็คือเจ็บปวดเหลือเกิน ใครที่เคยคิดใครที่เคยด่าใครที่เคยว่าพวกเธอ แล้วหลงก็มาฟังเพลงนี้ คือคุณนั้นโดนลากไปตบกลาง MV อย่างแน่นอน เฮ้อ <laughs> และก่อนปล่อยเพลง Shut Down ออกมานะครับยังไม่เป็นทางการแน่นอนว่ามีเพลงที่ถูกปล่อยออกมาแบบสั้นๆตามท่อตามโซเชียลมากมาย ซึ่งอันไหน YG เห็นก็ไล่ลบแบบอุตลุดกันทั้งคืน ซึ่งผมก็คือหนึ่งในผู้หลงผิดเข้าไปฟังด้วยความไวแสง พร้อมกับหาข้อมูลว่าที่ YG มันนำมันโหนกกับเพลงนี้ แท้ที่จริงแล้วมันเป็นเพลงปังเบอร์ไหนกันเชียว แต่ค้นไปค้นมาก็ไม่เจอ ได้ฟังอยู่กันหยุมหนึ่ง ซึ่งปกติแล้วเพลงของแบ็คพิงนั้นก็จะถูกปล่อยออกมาอย่างไม่เป็นทางการแบบนี้อยู่ล่ำไหลเกือบทุก comeback แฟนๆอินเตอร์บอกว่าลิซ่านั้นได้ร้องน้อยมากประมาณ 12-13 วิเอง แถมบนอุบเลยว่ามันน้อยเกินไป พอแม่ไทยได้ฟังได้ยินแบบนั้นก็สร้างขวัญและกำลังใจ ให้กับการปั่นวิวในครั้งนี้เลยว่า ถึงแม้ว่าลิซ่านั้นจะได้ร้องสั้น เท่าเสียงแมวบ่นแบบตดยังไม่ทันจะได้ดมก็หมดไป แต่ยังไงแฟนๆก็เชื่อว่าลิซ่านั้นจะสามารถใช้ทุกวินาทียิงกล้องให้เลนแตกจนได้สิ้นซึ่งก็เป็นเบอร์หนึ่งดีกรีแห่งวงการเต้นจากฝั่งหญิงอย่างแน่นอน แต่พอ MV ปล่อยออกมาเพลงปล่อยออกมาแม่เจ้า เธอยืนเต้นเปิดฟลอร์แบบใจชื้น พร้อมกับเนื้อหาของเพลงที่ฟาดชนิดที่ว่าคนที่เคยดูถูกพวกเธอ และก็หยิกหลังพวกเธอ เอาคำพวกนั้นนำมาเล่นมาพ่นมาเหน็บผ่านเพลงนี้ทั้งเนื้อเพลงแล้วก็ MV หมดเลย นี่คือการเอาคืนของแบ็คพิงที่ครั้งหนึ่งที่พวกเธอนั้นเคยโดนกันมันหนักมากเขียนข้อความด่ากันแล้วอะไรกันแล้ว ขอเอาคืนกลุ่มหนึ่งแล้วหุบปากไปซะ shut down เงียบปากไป ชอบร้องว่าเป็นวงที่เต้นเก่งแต่ไม่มีโซโล่เบรกแดนงั้นเหรอจัดเปิดฟลอร์ไปเลย ท่อนใครไม่รู้แต่หนูจะขอเปิดฟลอร์เอง ชอบว่า MV เดิมๆซ้ำๆไม่มีการ create กันเลยจับทุก MV มาอยู่ใน 3 นาทีนี้สั้นเลย ให้มันรู้ไปเลยว่าทีม production ของเรามันปัง ไม่ใช่ปั่นแต่ CG <laughs> ทีนี้ลองบอกว่านี่ไม่ใช่การ comeback ไม่ได้ comeback อะไรทั้งนั้นแหละ พวกฉันเนี่ยไม่เคยไปไหนหรอก ค่อยๆโงหัวมา เดี๋ยวข้อสิหักหาแดกดากสูฉันนี่ก็เปรียบเสมือนน้ำแข็งสีชมพูนี่แหละที่มันย่อยปอกย่อยปอกตอนถูกทำลาย แต่พอสุดท้ายแล้วน้ำแข็งมันย้อยหยดลงมารวมกัน ถึงมันจะแตกอุญุอัญญะแต่การล้อมรวมมันก็เด่นจนดีดตาแตกกว่าตลอดเหมือนที่เคย อยากจะคว่ำบงคว่ำบาตรอยากจะทำอะไรก็เชิญเรียนเซินบอกแค่พวกเราเริ่มเกมก็จบแล้วพันนะเจนนี่บอกคุณรู้อยู่แล้วนี่ว่าไม่มีทางชนะฉันหรอกฉันนี่เจนนี่เข้มเดินมาสารพัดสารเพบางทีก็แทบล้มทั้งยืนฉันก็ผ่านมาได้นั่งสวยๆเหมือนเมื่อก่อนเด้ๆเลยอัศจรลอหันกลันยอมไหมละเธอ <laughs> ท่อนของเจนนี่นะครับเหมือนด่ากราดโจทย์มาตั้งแต่เชียงใหม่ยันปัตตานีจริงๆและดูท่าเธอก่อนฉันอยู่สวยๆตรงนี้ตลอดโดเซรถถังก็เหมือนเดิมเพิ่มเติมคืออัปเกรดด่าฉันไว้เยอะทำได้อย่างฉันไหมล่ะ และดูหน้าเจนนี่ครับคือสะใจสุดๆไม่รู้เลยว่าเพลงนี้ทำมาด่าผู้ชายหรือว่าด่าผู้คนที่เคยลุมสาบเธอแต่เอาคืนได้แบบเจ็บแสบจริงๆจบจากเจนนี่ว่าแสบแล้วนะครับลิซ่าก็ร้องใส่ไฟเข้าไปอีกแบบสุมขักสุมแหน่ไม่สัวใครที่เป็นแอนตี้ลิซ่าที่เคยว่าพวกเธอนี่คือต้องหยุมหัวตัวเองแล้วก็ตายห่าไปเลยลิซ่าร้องว่า
없으니까
และได้คือไม่ใช่เกมนี้ไม่ใช่เกมเพราะฉันไม่เคยแพ้ตั้งแต่เริ่มต้นค่ะสายจูงที่คอเธอฉันนี่แหละเป็นคนพาเดินเองเธอนะถูกฉันจูงมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเอาอะไรมาแพ้ก่อนแค่ที่ผ่านมานะฉันไม่เคยบอกเธอก็เท่านั้นเองตกหลงเสร็จแล้วเธอก็กระตุกสายหมาให้หมานั้นหันมาเพื่อที่จะถามว่าจริงปะเบล เยโด แรงมากแม่ <laughs> และหมาในฉากนี้นะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยเป็นเจ้าเลิฟตระกูลแอลของลิซ่านั่นเองและฉากนี้เองนะครับก็อุปมาอุปไมยได้ว่าตั้งแต่เริ่มต้นมาฉันให้ค่าพวกเธอก็แค่หมาที่ไม่มีปัญญาแม้แต่จะหนีมีแต่เห่าเห่าเห่าแล้วก็เห่าเบ้อ
นี่แน่
หลอกตัวเองว่าเดินนำหน้าคนอื่นฉลาดสุดๆแซะอยู่นั่นแทะไปแทะไปแต่หารู้ไหมว่าฉันนี่แหละเป็นคนคุมหมาเดินใช่ไหมเลิฟเบ้อ
นี่แน่
<laughs> ไร้กาจเจ็บมากถ้าเป็นผมเคยด่าว่าร้ายเธอนี่คือที่ผมยุ้มหัวตัวเองแล้วก็ตายไปแล้วหนึ่ง <laughs> เจ็บปวดเหลือเกินและหน้าของลิซ่านั่นคือใส่สุดเต็มสุดพลังจริงๆรู้เลยว่าเนี่ยฉันส่ง inner มาแล้วนะฉันนี่แหละคือผู้กุมชะตาของพวกเธอเธอมาแค่หมาตัวหนึ่งไม่ได้มีค่าอะไรเลยเห่าไปหอนไปค่ะเบ้อ <laughs> แล้วทีนี้ลิซ่าเธอก็ร้องไปว่าเอาแล้วนะฉันจะเหยียบหางแล้วนะโอ้ยเอาแล้วนะฉันจะเหยียบคันเร่งให้สุดระดับ205 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบซิ่งสุดๆไปเลยรถของเขาจะแม่ซาเล้งที่เบรกสะบัดคันเสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดเพลาหักสลักหายในวันนั้นมันก็แค่ปาหีของจริงมันคือ Lamborghini Urus ตัวแรงราคาใหม่ป้ายแดง26 ล้านเป็น Super SUV ที่แรงที่สุดในโลกตอนนี้ค่ะ ซาเล้งเอาไว้โชว์แลมโบเอาไว้ใช้เงือบไปสิคะ shut down ค่ะอีดอกเบล
นี่แน่
ทำไมรู้สึกสะใจขออภัยในความต่ำตม <laughs> พอจบจากท่อนลิซ่านะครับจีซูเธอก็ร้องต่อเลยว่าเธอนั้นเดือนเธอนั้นจะโปรยทานให้ล่วงหล่นอย่างกับเม็ดห่าฝนลงมาระวังสะดุดความรวยหกล้มทกกระเมนตีลังกานะคะที่รักหัดทำตัวบ้างไรบ้างอยู่นิ่งๆบ้างอยู่ซื่อๆในแม่สู้นี่แม่อารมณ์ก็คือคนจริงเขาไม่พูดเยอะหรอกแต่ทำเลยมีแต่คนที่ไม่มีนั่นแหละที่เจียวเจ้าเจียวเจ้าน้ำลายไฟดับถ้าปากมันว่างมากก็หัดอมน้ำลายให้มันบูดแล้วก็อยู่นิ่งๆดูบ้างมันน่ารำคาญเรียกว่าเป็นการด่าแบบว่ากุลสตรีตามวิถีโชสอนกันเลยทีเดียว
มีต้องขอ
<laughs> โซโลเซ่เองนะครับเธอก็มาแบบบ้านหน้าตามสไตล์ของเธอเธอบอกว่าช่วยทำให้ฉันนั้นเจอกับความหายนะจริงๆสักทีเธอขอหน่อยอยากเจอวันละเกิดเห็นพยายามกันอยู่ไม่ใช่เหรอคุณเธอจัดให้หน่อยเถอะรอมานานแล้วอยากโดนแต่ขอบอกก่อนนะถ้าจะเล่นงานฉันเนี่ยก็ไล่เสียงตามดักลัมโบกินี่ของฉันให้ได้เสียก่อนมีปัญญาไหมล่ะเธอมันหน่อยนะวันมากเลยอยากเจอความหายนะใน <laughs> ท่อนของโรเซ่ที่เธอคือนั่งโลกมาเลยขี่โลกมาเลยเอาดักปิดขั้วโลกเหนือเอาตีนเหยียบนี่คือถิ่นของฉันจะคบจะคือจะหวานจะชื่นนี่แหละฉันนี่คือเจ้าแม่เขียวขจีความเขียวขจีจะเยียวยาทุกสิ่งใช่ไหมครับโรเซ่
ค่ะ
ค่ะ <laughs> ส่วนท่อนแรปของลิซ่าแล้วก็เจนนี่นะครับรอบนี้คือฟาดมากใครที่เคยคิดด่าเคยว่าเธอต้องมีสะดุ้งกันบ้างละเพลงนี้จะไม่มีส่วนประกอบของผู้ชายเลยแต่ถ้าฟังแบบไม่มีอะไรก็จะหมายถึงการตอบกับผู้ชายก็ได้แต่ถ้าเป็นผมผมแปลเอามันมาเพื่อด่าและด่าคืนผ่านบทเพลงที่เจ็บจี๊ดที่สุดของ Blackpink เพราะว่าปกติแล้ว MV ของ Blackpink นั้นจะเกี่ยวกับผู้ชายเนื้อหาเกี่ยวกับผู้ชายแต่รอบนี้คือมาด่าค่ะเจนนี่บอกว่าคุณไม่อยากจะรู้ด้านมืดของฉันหรอกใช่ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันนี่แหละจะพาความ dark side เข้าไปเหยียบถึงถิ่นเธอเองจริงๆพวก wannabe พวกนั้นก็อยากเป็นอย่างฉันนี่แหละได้ไปเที่ยวทั่วโลกมาแล้วสร้อยสองทองใหญ่ไข่มุกนั้นไซที่อยู่บนสารล่างมันเป็นของที่ดีตำหนิน้อยมากเรียกว่าน้ำหนึ่งสุดๆมันคือสิ่งหนึ่งที่พวกเรานั้นยอมลงทุนแต่อย่าหาว่าพี่สอนเลยนะคะหนูเห็นสร้อยคอเส้นนั้นหรือเปล่าเห็นชุดสวยๆปังๆนั่นหรือเปล่าพวกเราทั้งสี่สาวเนี่ยไม่ได้เจียดอัดซื้อมาเลยแล้วแค่ request มันก็ลอยมาแล้วค่ะลูก อารมณ์ของเจนนี่คือเรียกมาด่าเรียงตัวว่ามีคนอยากจะเป็นเหมือนเธอแบบเป็นขโยงแต่ถ้าเธอได้สิทธิ์นั้นบ้างก็คงจะดีนะแต่ก็ได้แค่คิดแหละ เจ็บปวด <laughs> และรอบที่แล้วนะครับเพลง Pink Venom ลิซ่าแรปก่อนแล้วก็ส่ง beat ให้กับเจนนี่แต่รอบนี้นะเจนนี่แรปและก็ส่ง beat คืนสู่ลิซ่าบ้างและลิซ่าก็แรปตอบบนสะพานท่ามกลางสายฝนที่ตกยังไงเธอก็ไม่เปียกเพราะว่าเธอนั้นคือผู้กุมชะตานั่นเองลิซ่าแรปว่าไม่ว่าจะเป็น rock star คนหนึ่งหรือว่าเป็นดาราดังคนหนึ่งแต่ถ้าใจนักเลงพอและไม่เอาเรื่องเอาราวกับปาปารัสซี่เวลามีเรื่องมีราวก็มาซบพลังบวกจากเธอได้เลยเดี๋ยวเธอจะยิ้มให้หนึ่งกรุบเพราะว่าเธอนั้นได้ฉายาว่าเจ้าแม่ energy บวกนั่นเองจริงๆก็รู้อยู่ว่าเรื่องเหล่านั้นนะมันไม่ยุติธรรมสำหรับคุณสักเท่าไหร่หรอกมันน่ากลัวใช่ไหมล่ะ แล้วยังไงล่ะ ก็ยิ้มสู้เข้าไว้ เพราะว่า Blackpink in your area เรียบร้อยแล้ว พวกเราล้อมไว้หมดแล้ว ตรงนี้ความหมายที่ผมเข้าใจก็คือ ไม่ว่าพวกคนนั้นจะเกลียดเราหรือรักเราแค่ไหน จะอยู่แห่งหนตำบลใด คุณก็เจอเราอยู่ดี คุณจะฟังเพลงสากล คุณก็เจอ Blackpink ติด top hit Billboard คุณจะฟังเพลง K-POP ฉันก็คือเบอร์หนึ่งทางฝั่งหญิง จะดูสายแฟชั่น พวกฉันก็คือหนึ่งในตองโอ ขนาดนิตยสารยังมีแต่พวกฉันเลย เธอจะไปไหน Blackpink in your area เรียบร้อยแล้วค่ะเธอ และหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผมพูดผิดพลาดพลั้งประการใด ไม่ว่าจะเป็นคำหยาบคายต่ำตมสุดๆ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ และพบเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ